เออ มับเข้าให้ ไอโลไปสี่นะฮะ เอาช่วงนี้ อ่าเล่นเกมอะไรกันอยู่บ้างฮะก็ พิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้นะเย็ดเค เอาว่าโอ้โบนัสเข้า งามๆเลย โอ้โห จะเป็นยังไงนะฮะ
If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love's insanity, why are you my clarity?
ฮัลโหลสวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับเกมโรม่านะฮะกับทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะว่าจะไปจบที่ไหนยังไงนะครับผม โอเคยาวไป เย็ดเคโอ้โหมาถึงก็โลห้าแถวโดนมงกุฎไปอีกสามนะโอ้โห เป็นสิบห้าบาทนะได้มาร้อยยี่นะเพลินๆเลยพลังบลูนะครับผมนะก็คลิปนี้ก็จัดทำขึ้นนะเพื่อความบันเทิงนะฮะ ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบหรือทำตามแต่อย่างใดนะฮะผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม ยาวๆกันไปนะครับผม ไปกันเรื่อยๆไปกันเรื่อยๆเอาแหว เฮ้บ เอ้ยนั่นแหละโอ้โหได้ดาบได้องุ่นได้ใจกันเข้าไปมีต่อไหมโอ้โหไม่มีนะฮะก็นะใครมี ช่วงนี้ใครมีเกมไหนน่าลองนะหรือว่ามีทริคดีๆนะฮะ ก็พิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมแนะนำกันเข้ามาได้นะฮะเราก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับผม นะฮะ ยาวๆกันไปยาวๆกันไปเออนั่นแหละโอ้โห ดาบกันใจกันวะ โอ้โห ไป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 อือหือนิ่งเลย เออองุ่นเข้านะฮะมีลุ้นโล่ต่อนะโล่จะได้ไหมโล่ อือหือมันลงผิดตำแหน่งนะฮะ ยาวๆกันไปยาวๆกันไป เย็ดเคโอ้โหอัศวินกับโล่ได้องุ่นมาด้วยนะโอ้โห พลังพลูไปอีกสักที ยาวๆนะยาวๆยาวๆเออองุ่นปุ๊บลงมาได้แจกันต่อแน่ๆนะแบบนี้ น่าแหละอือหือได้โลโตได้โลต่อคอมโบที่สามแน่ๆได้โลโตอะไรวะเนี่ย นะคอมโบที่สี่จะมาหรือเปล่ามาไหมเฮ้ย อือ เสียดายเลย แหมนึกว่า free spin จะเข้านะฮะ ยาวไปยาวไปยาวไป เออนั่นแหละโอ้โห องุ่นมาแล้วโลได้ไหมโล โอ้โหโลไม่มานะฮะ ฮึบเออได้ดาบอีก องุ่นต่อได้ไหมองุ่นหรือโลก็ได้ เออโลได้ว่ะ ยังลุ้นองุ่นได้ต่ออยู่นะครับผมองุ่นมาไหม อือหือ มันไม่มานะ ไปกันเลยยาวๆนะยาวๆเออโอ้โหแต่กันห้าแถวว่ะลงมาต่อด้วยโล่ได้อีกนะ นั่นแหละอือหือ ดอกนี้ยิ้มยิ้มเลย โอ้โหพรางรู ไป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 เออโอ้โหแต่กันห้าโลอีกสี่นะฮะ ต่อองุ่นได้ไหม เออองุ่นก็ได้อีกโอ้โหเอาวะ มีไหมมีต่ออีกไหมมีต่ออีกไหม โอ้โหเสียดายโล่ โล่อย่างเยอะนะฮะเสียดายเสียดายจัดเลย อือหือ โอเค ได้องุ่นมานะฮะ มีอีกไหมมีอีกไหม เออ มับเข้าให้ ไอโลไปสี่นะฮะ เอาช่วงนี้ อ่าเล่นเกมอะไรกันอยู่บ้างฮะก็ พิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้นะเย็ดเค เอาว่าโอ้โบนัสเข้า งามๆเลย โอ้โห จะเป็นยังไงนะฮะไปลุยกันไปลุยกันโอ้โหกดทีแรกก็โดนโล่เลย เสียดายนะ ฮึบทีสองโอ้โหโล่อีก โอ้โห เกินไป มึงเกินไป โอ้โหโล่สามทีรวด โอ้ ปวดหัวเลย โอ้โห มันน่าช้ำใจนะ โอเคมับเขาให้นะฮะ ฮึบ โอ้โหนึกว่าจะได้จากกันต่อ เสียดายเลย อีกสักที โอเคแต่กันมาเฮ้ยแต่กันอะไรเหล่านี้มันองุ่น โหสิงโตได้ไหมอือหือ สิงโตไม่ได้นะ อ่ะก็โอเคนะฮะ ก็ อย่างน้อยก็ยังบวกอยู่ตั้งห้าร้อยนะถึงแม้ว่าจะเสียดายกับโบนัสเกิดนะฮะ ก็ ใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะฮะ ไม่แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดนะผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมก็ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปและบายบาย แหวก เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลากันไปก่อน ไปแล้ว บาย แหวบ
If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love is sanity, why are you my clarity?